สวัสดีค่ะ พบกับสถานี Songkhla 1 กับดิฉันวันวิสาเจนบุตรผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ ในวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านสน.จตุพรจันเรือง มาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะ สวัสดีค่ะท่านสน.ก่อนอื่นนะคะต้องถามก่อนเลยว่าหลักสูตรฐานสมรรถนะต่างจากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 อย่างไรคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะก็ตอนนี้ก็คงจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะในเรื่องของ หลักสูตรฐานสมรรถนะนะคะซึ่ง จริงๆเนี่ยณเวลานี้พอปีการศึกษา 2553 55 ย่าง 54 นะคะ ความพร้อมในเรื่องของการใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะพร้อมแล้วนะคะทีนี้มาดูก่อนว่าทำไมถึงตอนนี้ได้พูดกันเรื่องของหลักสูตรฐานสมรรถนะนะคะ หลักสูตรฐานตอนนี้หลักสูตรที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 นะคะ ทีนี้หลักสูตร แกนกลาง 2551 ที่ใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะก็ใช้มาเป็นระยะเวลา10 กว่าปีแล้วนะคะโดยปกติเนี่ยหลักสูตรเนี่ย จะใช้ระยะเวลาประเทศที่ มีการพัฒนาในเรื่องของด้านการศึกษาที่โดดเด่นเนี่ยหลักสูตรระยะเวลาการใช้เนี่ยจะไม่นานประมาณ3ปีถึง5ปีนะคะแต่ของเราเนี่ยอยู่ที่10 กว่าปีแล้วที่ใช้มาเพราะนั้นมันก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะนี้การเปลี่ยนแปลงคราวนี้เนี่ยนะคะก็เปลี่ยนมาเป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะนะคะนี้หลักสูตรฐานสมรรถนะเนี่ยเป็นยังไง หลักสูตรฐานสมรรถนะเนี่ยจะเน้นให้ผู้เรียนนั้น สามารถเรียนรู้จากการลงมือทำนะคะแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติได้นะคะแต่หลักสูตร แกนกลางซึ่งเป็นหลักสูตรที่เรียกว่าหลักสูตรอิงมาตรฐานเนี่ยนะคะ จะเน้น ไปในเรื่องของตัวชี้วัดนะคะตัวชี้วัดโดยครูจัดการเรียนการสอนตามตัวชี้วัด มันก็จะเน้นในเรื่องของเนื้อหา เพราะนั้นครูก็จะกังวลในเรื่องของเนื้อหาและก็จะสอนเนื้อหาซึ่งถ้าในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเนื้อหาเนี่ยมีจำนวนมากมายครูสอนเท่าไหร่ก็ไม่หมดสิ้นนะคะเด็กสามารถที่จะหา เนื้อหาเหล่านี้หาข้อมูลเหล่านี้ได้ตัวเองด้วยตัวเองได้ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะนี่คือความแตกต่างของหลักสูตรฐานสมรรถนะและก็หลักสูตร อิงมาตรฐานนะคะซึ่งเป็นหลักสูตรพุทธศักราช 2551 ค่ะ
แล้วเราต้องมีการเตรียมตัวในการใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะนี้อย่างไรบ้างคะท่านสน.
ค่ะ ก็ ตอนนี้เนี่ยนะคะในเรื่องของการเตรียมพร้อม ของการใช้หลักสูตรเนี่ย มาดูไทม์ไลน์ของสพฐ.ก่อนนะคะที่สพฐ.ได้กำหนดไว้เนี่ยนะคะกำหนดไทม์ไลน์ว่า ในปีการศึกษา 2554 เนี่ยนะคะสพฐ.เนี่ย จะเริ่มใช้หลักสูตรกับ โรงเรียนที่เรียกว่าโรงเรียนพร้อมใช้นะคะ แล้วก็ในปีการศึกษา 2555 นะคะ ก็จะใช้กับโรงเรียนทุกโรงเรียนในสังกัดนะคะแต่ณเวลานี้เนี่ยถ้าตามกำหนดไทม์ไลน์จริงๆเนี่ยในต้นปีการศึกษานะคะ หลักสูตรก็จะต้องได้รับความเห็นชอบหรือการลงนามโดย ท่านรัฐมนตรีแต่ณเวลานี้นะคะเรายังเป็นฉบับร่างอยู่ยังมี การแก้ไขอยู่นะคะยังมีการปรับปรุงว่าจะออกมาในลักษณะอย่างไรนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็มีหลายหน่วยงานนะคะได้มีการเตรียมความพร้อมเพราะนั้นถ้าเราเข้าไปศึกษานะคะใน เว็บไซต์ต่างๆนะคะก็จะมีมหาวิทยาลัยบ้างนะคะหรือว่าหน่วยงานโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนที่เป็นเอกเทศบ้างนะคะก็เริ่ม ที่จะเผยแพร่แนวทางในการที่จะนำหลักสูตรฐานสมรรถนะมาใช้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมพร้อมส่วนใหญ่นั้นก็จะเน้นไปในเรื่อง ของการที่จะปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องของกระบวนการและก็ขั้นตอนการนำหลักสูตรไปใช้ก็คือการจัดการเรียนรู้ นะคะเพราะฉะนั้นการจัดการเรียนรู้ถ้าเราจะดำเนินการในลักษณะตามหลักสูตรที่ผ่านมานะคะที่จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร แกนกลาง 2551 เนี่ยคุณครูยังสอนในลักษณะของการบอกเนื้อหาเพราะนั้นถ้าเตรียมความพร้อมก็คือโรงเรียนจะต้องหาแนวทางหรือหานวัตกรรมในการที่จะจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรฐานสมรรถนะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูในระดับประเทศเนี่ยตอนนี้นะคะก็มีโรงเรียนกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่าโรงเรียนในเขตนวัตกรรมนะคะเขตพื้นที่นวัตกรรม ซึ่งเขตพื้นที่นวัตกรรมเนี่ยนะคะก็คือเป็นโรงเรียนกลุ่มหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้พัฒนาตนเองแล้วก็หานวัตกรรมมาใช้จนกระทั่งว่าประสบความสำเร็จในการพัฒนาผู้เรียนในเรื่องของการใช้นวัตกรรมเพราะฉะนั้น ทาง กระทรวงนะคะกระทรวงศึกษาเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ได้ออกเป็นพรบมานะคะเพราะฉะนั้นออกพรบนั้นหมายความว่าต่อไปนี้เนี่ย จังหวัดไหนมีความพร้อม ก็สามารถที่จะประกาศเป็นเขตพื้นที่นวัตกรรม แล้วโรงเรียนก็มีโอกาสที่จะได้รับการส่งเสริม การจัดการเรียนรู้การนำนวัตกรรมมาใช้เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับหลักสูตรฐานสมรรถนะนะคะ ตอนนี้เนี่ย ถ้าที่เราเห็นอยู่โรงเรียนที่เป็นเอกเทศของตัวเอง อย่างโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนานะคะที่สามารถเข้าไปดูตัวอย่างการพัฒนาหลักสูตร ที่ใช้ฐานสมรรถนะได้เป็นอย่างดีเลยนะคะนี่คือการเตรียมความพร้อมนะคะค่ะ
แล้วในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ของเราได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ในส่วนของสพป.สงขลาเขต 1เนี่ยนะคะ เราได้ติดตามความเคลื่อนไหวในเรื่องของ การใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะมาตลอดนะคะแล้วก็พยายามที่จะ ส่งเสริมโรงเรียนนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนนะคะ เริ่มตั้งแต่ การส่งเสริมให้โรงเรียนเข้าร่วม โครงการของสพฐนะคะก็คือโครงการ พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะศตวรรษที่ 21 ซึ่งในปีการศึกษา 2553 นั้น เราได้ส่งเสริมไป 10 โรงเรียนนะคะที่เราลง ดูแลโรงเรียนนะคะส่งเสริมโรงเรียนถึงอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นเนี่ยในการนิเทศการศึกษาในนิเทศโรงเรียนเนี่ยนะคะเราก็ได้มีการบูรณาการนะคะพยายามที่จะ ให้โรงเรียนได้รู้ความเคลื่อนไหว นะคะของการใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะนะคะแล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยนะคะยังส่งเสริมโรงเรียนนะคะให้เข้าร่วมโครงการโดยเฉพาะโรงเรียนคุณภาพนะคะตอนนี้โรงเรียนคุณภาพเนี่ย ได้เข้าร่วม โครงการนวัตกรรมใช้นวัตกรรมวิจัยเป็นฐานนะคะซึ่ง นวัตกรรมวิจัยเป็นฐานการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐานเนี่ยจะเป็นนวัตกรรมที่สอดคล้องกับ การใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะนะคะแล้วก็ในปีนี้เนี่ยนะคะเราได้จัดทำโครงการอีกโครงการหนึ่งเพื่อที่จะให้โรงเรียนทั่วไปที่ไม่ใช่โรงเรียนคุณภาพเนี่ยนะคะได้เข้าร่วมโครงการนำนวัตกรรมวิจัยเป็นฐานมาใช้ซึ่งตอนนี้เนี่ยในสถานการณ์ตอนนี้เรากำลังพิจารณาว่าเราจะใช้สถานการณ์ออนไลน์หรือออนไซต์นะคะการที่จะพัฒนาโรงเรียนค่ะนี่คือในเรื่องของหลักสูตรฐานสมรรถนะค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับสถานีสงขลา1ฝากติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ มีสาระของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมาย